อ่าสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะยินดีต้อนรับสู่รายการหัวร้อนไฟเตอร์ โอ้กูเจ็บคออีกแล้ว
อยากกินน้ำกินน้ำนั่นแหละ
อืมวันนี้เป็นการเจอกันระหว่าง
โอราเคิลกับ
โกงพาดินกับ
อ่า
ไอ
กับแคนมายา
โกงพาดินกับทอมทอมลักเคิล
นึกว่าจะบอกทอมแอนเจอรี่
ทอมเฮ้ยเก่าไป
ฮะ
เก่าไป
ยังยังไงคือพอกูทำปกคลิปที่เอาทอมขึ้นใช่ปะ
ทอมแอนเจอรี่ถุย
อย่างน้อยเราก็ยังมีความหลังกับ iPad ละสิบบาทเมื่อก่อนนะ
โอ้ย สุดยอดเลยครับ เป็นอะไรที่โคตรฮา
แล้วแม่งมีประมาณชั่วโมงกว่า
ใช่
แต่สิบบาทโคตรคุ้ม
ดู ดูไปเถอะ เด็กยุคนี้จะรู้จักปะวะทอมแอนเจอรี่
ไม่รู้แล้วมั้ง
โดเรมอนจะรู้จักหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
เออ นั่นดิ
รู้จักดิช่องเก้ามันชอบเอามาฉาย
ไม่ทอมแอนเจอรี่
ไม่ตอนนี้มันไม่เอามาฉายแล้วนะพี่
เอาไม่เอาแล้วเหรอ
หึ
ไม่เอาแล้วเหรอ ไม่
มันหมดภาคเหมือนเหมือนกับ
มันฉายพี่เคียวไง
เออ
อ๋อ
มันถ่ายพี่เคียวแทน
โอเค เริ่มครับเริ่มเริ่มเริ่ม
อ้าวไปนะ
เอาเอาเอางงงงเป่ายิงฉุบกันยังเนี่ย
เริ่มก่อนแล้วกันจัว
เฮ้ยทอมลักเคิลว่ะ
จัวเทพว่ะ
เดี๋ยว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 คุณ
ลืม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 มันไม่มีฟอร์เรนเนอร์
ใจเย็นใจเย็น
เทิร์นจัว
จัวเทพ
นี่นี่ฟอร์เรนเนอร์ของจริง
ไรครับหมื่นสามแวนครับ
ปล่อยได้
เช็ค
โอ้โห
ผ่าน
โคตรตัวในตำนานแกนเอเซล
มันก็ไม่ตำนานนะ ตำนานกว่าบอลเอเซล
เออบอลเอเซลบอลเอเซลมาไอตำนานว่ะ โอ้ เจ็บคอ หล่อลื่นแบบ
อ่ะ ลง
กำลังจะเล่นมุกนั้นไม่กล้าเล่นเลยลืมไปถ่ายคลิปเดี๋ยวพี่จอต้องไปตัด
มุกอะไรวะ The fuck
อ่ะ ลงไปนี้ ยาโซจัว
อ่า เปิดดูแล้วก็จั่วเลย
เปิดดูแล้วก็จั่วไง
ตีหมื่นห้า
เข้าเลยครับ
สาม
อ่า
เอ็นเทิร์น
นั่นจัว
งานงอกกันตอนนี้
งานงอกไง
ถ้างั้นต้องอย่างนี้ก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
เก้าพันแวนครับ
กาด
หมื่นสี่แวน
ปล่อยแวน
เช็คคีพลัง
อือหือ
อือทอมสองตัว
โอ้ยลุงทอมสองตัว
แล้วก็จัว
เจ็บ
เจ็บดีเจียซิดไป
โอ้โห
รู้เลยว่าต้องทิ้งตัวไหน
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าแค่ไม่มี
โอ้โห เฮียจะไม่เจอ
ปะปะสับกองดีกว่ากู
เหมือนโชว์มือให้ดู
โชว์มือให้เขาดูฟรี ๆ เลยว่ะเหี้ยแล้วไง
ตอนนี้รู้แล้วว่ามีอยู่สองหมื่นห้า
สงสงสัยต้องเล่น สงสัยต้องเล่นกันอีกเกมแล้วเชี่ยอ่ะตีไปแวนหมื่นห้า
อ่ะเข้าเลยครับ เช็ค
เอ็นเดิน
เดินจัว ไลท์คอ
นั่นไงมันเล่นกูแล้ว
หมื่นสองแวนครับ
การมือการห้าพัน
อ่ะหมื่นพันแวน
การไปอีกหมื่นหนึ่ง
หมื่นเก้าครับฮิตมี
ปล่อยตาย
skill ปล่อยนะ
ปล่อยตาย
เช็ค เช็ค
โอ้เกตหนึ่งว่ะ
ไปกัน skill ครับ boost ให้ van ติดชื่อเอเซล เข้า soul เดี๋ยวนะ มันต้อง call นอนปะ
โอ้โห คอนอน
boost สอง call นอนสองตัว call ก่อนดีวะเนี่ย
ลงมาลงมา ช่องว่างห้ามทับนะเว้ย
ไม่ดิ นี่แหละ นี่ไว้นี่ สลับดีกว่า เออ งี้ ผ่านครับ
เฮ้ย มาว่ะ
โจเทพลง
เฮ้ยอุ้ย
ไม่ทันแล้ว
มาทำไมตอนนี้
ตีไป skill blast หนึ่งทายชื่อ ผู้ชี้ขาดอาเมโนสกิริ ไม่ใช่ว่ะ
เอาไปรถสกรี
ได้มา
อ่ะ ปล่อยไปเลย ไม่กัด
ทายผิดไงแดม
โอ้โห
เฮ้ยจริงโห สุดยอดเลย
จัว
เฮ้ยอย่างเฮ้ยอย่างนี้ต้องขออีกรอบแล้วว่ะ
อืม
จัดไปดีวะ
คอครับ
ไม่ไหวว่ะโดนยำอย่างนี้
หมื่นสองแวน
เอเซลไม่ได้บิดเบรกเลย
เฮ้ย ใจสู้เว้ยทำไปห้าพัน
สองหกแวนครับปล่อยเลย
ปล่อยวะ สู้ไม่ไหว
เช็ค
โอ้ยพันติน่า โอ้ย
เช็คคีแวนเรีย
ตายอะจบเกม มา เมื่อกี้โดนยำไปขอแก้มืออีกรอบ ตายเพราะเกณฑ์หลุดน่าเกลียดจริง
เจียซิดนะจ๊ะ
มันจะเริ่มติด
เจียซิดไม่ช่วยอะไรเลยเจียซิดเปิดมาศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
อืม
ตายดีกว่าสงสัยโอราเคิลจะไม่รักเราอะเนี่ย
เปลี่ยนสองใบครับ
เปลี่ยนสามเลย
บอกแล้วอย่าไปด่าทอมมาก
กูเคยด่าที่ไหน กูด่าในอาบิส
ก็เมื่อกี้ไงเล่นมุกว่าอะไรไป
ทอมแอนเจอรี่
เจอรี่ขึ้นเต็มเลยทอมไม่มา
ทอม ทอมโดนกับดักหนู
เอ้ย เล่นได้แล้วเว้ย เริ่มก่อนโจวะอืมมือแบบนี้ผ่านเทิร์น
อันจัวอื้อหือตายสิหมื่นสามแวนครับ
เช็คไว้ก่อน เช็คไว้ก่อน
เช็คนั่นไง
ขี้พลังแวน
ผ่านครับ
เดินโจวะไหลไป ลง
เฮ้ยหมื่นห้า
ใช่หมื่นห้าแวนสกิลทายชื่อ ผู้ชี้ขาดอาเมโนสกิริ
อีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ว่ะ
ซีโอ
หงายหนึ่งแล้วก็ได้ End turn heal กลับกอง
ไอ้ผู้ชี้ขาดอาเมโนสกิรินี่ตัวไหนวะ
คนไปกาดไง
อ๋อ PG เหรอ
เออ ไม่เคยจำชื่อ
จำชื่อไม่เคยได้อะ
เอ้า แต่เวลาเล่นเมกัสอย่างนี้คุณมาบอก PG ไม่ได้นะ เพราะ PG มีหลายใบอาจจะเป็น Battle Sister ก็ได้ เป็นเตต้าเมกัสก็ได้ คุณมาบอก PG ไม่ได้ผมไม่ให้
ก็นี่ไงบอกพีจีไงดำตัวบอกลักษณะบอกสีไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เขาบอกให้ถ่ายชื่อไม่ได้บอกให้ถ่ายลักษณะ
มันมันได้นะพี่ มันเคยมีคนทำอยู่สองตัวฮะ
กูไม่ให้
ไม่ให้โคตรห่วง
กูไม่ให้
อ่าโอเคครับหัวก็ได้
ชัดเจนไหม
เฮ้ยโอ้โหเขาเป็นคนจำชื่อ unit ได้ยิ่งกว่าเราอีกเราจำไม่ได้
อ่ะ
อ่านชื่อ
งั้นเราก็ไปเลย
สกู มีสกูด้วย
สิบเก้า
สิบเก้าได้ เอ้ยมิด
ได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่งมีดเหรอ
มิดดิ
สิบสาม
สิบสาม
โอเค มี
ผ่านครับ
เฮ้ยแล้วก็จัว
อืม
เห็นมือแล้วกูสายหัวเลย
เข้า main phase charge หนึ่ง แอบดู โอเค
แอบดูครับ
ดูกองเว้ย
มาอีกแล้ว
ดูกอง ดูกองเลยตีหมื่นเดียว
หมื่นเดียวหมื่นแปดครับสองได
อ่ะฮะ ได้หนึ่ง
นั่นไงกูว่าแล้ว เขาถึงบอกโอเคไง
เท่าไหร่นะหมื่นแปด
หมื่นแปดครับ
กูจะเพิ่มเป็นหมื่นสี่ชี้พลังแวน
สรุปคือ
เพิ่มเป็นหมื่นเก้าเพราะมือมีสี่ใบ
หมื่นเก้าเข้า
พลังบวกสี่พัน
อ๋อ
พลังแวนฮิวครับ
เอาฮิวด้วยเป็นไงล่ะ
โถ่เอ้ย เป็นเท่าไหร่ละ
สิบสาม
อันนี้หมื่นสาม
หมื่นห้าตี skill
อ่า
เซอร์เคิลเมกัส
เปิดเลยพี่
ไม่ใช่วะ
โลเซนวะ
ไปเลย
กับกล้อง วนวนมุกใครก็ไม่รู้
คุณคุ้นนะ
เออ นั่นดิ
เออว่าลืมใช้ skill ตัวเริ่มนะเนี่ย
จัว ไลท์
เฮ้ยหูย
เดี๋ยวเปิดที
หมื่นสี่เลียครับ
ได้หนึ่งหวง
เช็คพลังแวนจัวผ่านครับ
พลังจัว
เธอแล้วก็จัว ก็ turn charge soul หนึ่งใบเช็ค วางไว้ที่เดิม
ที่เดิมด้วย
เก๋าๆอาตีไป
เข้าเลย
หมื่นสี่เอาเป็นทอม
มันมาอีกแล้วพลังแวน
End turn
กูพิการ
นั่นจู่ครับ ไลท์ครับ
มันเล่นกูแล้วไง
พออ่ะอีกตัวหนึ่ง
ไอสัตว์เยอะเยอะ
หมื่นพันแวนครับ
trigger
สิบเก้าครับฮิตมีสกิล
เออเรียกพวกปล่อยแต่กับกูจะหยุดมันได้เลย
เช็ค เช็คคีย์แวนพลังเลียครับ
ไม่มีไรหนึ่งไรสอง
สกิล ยับ
แดมไหล
เปิดสอง
ถึงกับมองหน้าคนดูเลยว่ะเฮ้ย
คืออย่างนี้
ลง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 
พอ
เอ้ย
เย็ดเค
มือถกไว้ครับ
ไม่การเว้ยไม่ตายนะทิว
ผ่าน เปิดมาแล้วถึงกับอึ้งเลยอ่ะ แล้วเขาจะตีข้างให้ไหมนี่
ไม่ให้ไม่ตี
ก็เดี๋ยวแล้วฉันจั่วจั่วแล้วก็ ride skill ตัวเริ่มตะกี้ลืมใช้ ถอดออกมา โซสองจั่วหนึ่ง
ไอสัตว์
เฮียเฮียเฮีย
โอ้ ดีแล้ว
เอ้ย
เจอเลยเจ้าสไตล์
พี่ พี่
รอไปก่อน
ซื้อมา
คีริน
ซื้อมาปกตินี่มันต้องห้าสิบใช่ไหม ดู <laughs> ไม่ครบ
skill
โคตรเหี้ย
บาสหนึ่งแอบดูสอง
แอบดูอีกแล้ว
ขึ้นมือหนึ่งใบใต้กองหนึ่งใบ
โอราเคิล
แล้วก็เมกัสแอบดู
ทำไมรู้สึกเสียใจกับบอร์ดตัวเอง
ลง
แล้วเราเอา limit break ไว้
ทอมแต่ล่าเมกัสตี skill บาสหนึ่งไซเลนทอม แย่แมนไซเลนทอมขึ้นมือ
เออ
เท่าไหร่นะพี่
หมื่นหกเอง จิ๊บจิ๊บ
หมื่นหก การด
เหมือนมันรู้มันคืออะไร
ไม่ครับเมื่อกี้เขาดูไง
ตี
รู้แน่ๆอยู่แล้ว
สามหนึ่ง
ไอ้ไอ้นี่มันเท่าไหร่
หมื่นหก
หมื่นหกได้ห้าหนึ่งการดด้วย
ห้ามศูนย์ดิ
ความสูงการ
เออห้าศูนย์ห้าศูนย์อันนี้ไป
มือสั่นเลย
เสียมือ
ทิปเปิลไดเคพลังทอม ไดได
ไหนวะ ไม่คิดพลังทอมคิดพลังทอมคิดพลังทอมวะ
สองหนึ่งแวน
งั้นต้องเก็บไว้ก่อนปล่อยไป
เฮ้ย ลืมไปยังแม่งโดน limit break ด้วยว่ะเป็น turn
เดินจั่วครับ มันเป็น limit break ที่ไม่น่าใช้อ่ะ ตอนนี้
The fuck
คอ limit break ครับ ความสอง soul
อ่ามา
บวกหมื่นบวกคีครับ
ครับ
อืมหมื่นพัน van
trigger พลัง van
โอ้ย
สามหมื่นห้า van ครับ
หมื่นห้า van
มันจังหวะ
สองหกสามหกได้หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบ
โอ้โห
ยังไม่จบ ยังไม่จบยังไม่จบ
เช็คเช็คนี่ ไอ้นี่เฉยๆ ยังไม่ได้เช็ค เก็บนี่เฉยๆ
ได้เดียววะ
โอ้ยทิ้งทอมแล้ว
สองได้
อีทอมวะมิดไหม
สองได้ ผมไม่รู้ ผมไม่ได้ใช้ playmat ตัวเองดังนั้นอาจจะไม่อาถรรพ์ก็ได้
The fuck
อ่ะ ขอสองได้
สองใด มาเลย
เฮ้ย มาว่ะเป็นแมตช์บัว
ใจเปล่า
ขี้พลังแวนพี่
ใจเปล่าเออใจ
เฮ้ยโอ้โห
ขี้พลังแวน
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
แพ้แพ้แพ้
โอ้โห สองตาเละ
ผมบอกแล้วไม่ใช่ playmat มังกรหายนะ
เละเละ
หายนะอ่ะ
หายนะ
โอเค โอเคโอเค
เมื่อกี้เกือบหาย
กูว่ากูต้องเอาเพลงแล้วไปขายทิ้ง
นี่อ่ะนี่ นี่ นี่ครับ เพย์แมทโอ้โห เพย์แมทหัวหน้าเพจครับ โอ้โห โคตรภูมิใจ
จ้าจ้าจ้าเฮ้ย ไม่เป็นไรเว้ยตา
ใช้ playmat ผมคงไม่ได้อย่างนี้หรอก
เฮ้ย ไม่เป็นไรเว้ย ตานี้กูยังได้ stride ทั้งทีหนึ่งเลย
ฮะ อะไรนะ
ต้องที
ตานี้กูยังได้ stride ทั้งทีหนึ่งเลย
อ๋อ ไม่เหมือนตาแรกใช่ไหม
เออ ไม่ได้ถ่ายเลยเลย
มันตายก่อนเหรอ
โอเคก็
อ๋อ มันลงไม้ครบ
โอเคจบจบจบ
จบกันไปสำหรับ เอ่อ
ไฟนี้
เอ่อ อะไรเจออะไร
โอราเคิลกับโกงพาลาดิน
โกงเอเซลเอเซลพาดิน
อืมไม่พี่ โกงพาลาดินกับอะไรนะ
ฮะ ทอม ไอ้ทอมแอนเจอรี่ ทอมลาเคิลถามจริงมันมันชื่อมันมันชื่อมันชื่อออราเคิลแน่เลยส่วนใหญ่แม่งพึ่งแต่ทอม
ไม่เห็นแล้วกูดูกองเอาดูกองเอาเลยเนี่ยโคตรดีเลยรู้สึกดี
อยากให้มันมี moment แบบทั้งบอร์ดแม่งเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นยังไงวะ
โอเค โอเค
โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ปิดคลิปแป๊บ